วันนี้มาคุยกันเรื่องอนิเมะเรื่องใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ ดราก้อนบอลไดมะ เป็นภาคใหม่อีกบทหนึ่งของจักรวาลดราก้อนบอล ที่หลายคนคาดหวังไว้สูงมาก มาดูกันครับว่าภาคนี้จะพาเราไปพบกับอะไรใหม่ๆ และมีอะไรที่แฟนๆ อย่างเราห้ามพลาด ดราก้อนบอลไดมะเป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์โทริยาม่าลงมาคุมเองอย่างใกล้ชิด ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจารย์ท่านจะล่วงลับไปแล้วนะครับ ซึ่งทำให้แฟนๆ มั่นใจได้เลยว่าภาคนี้จะมีกลิ่นอายดั้งเดิม ที่เรารักและคิดถึง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้น คือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวละครหลักทั้งหลายกลายเป็นเด็กอีกครั้ง การเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของตัวละครที่เป็นเด็ก จะช่วยเพิ่มความสดใหม่ และพาเรากลับไปสู่ความสนุก ในแบบที่เราคุ้นเคยจากยุคแรกของดราก้อนบอล อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คืออาจารย์โทริยาม่าได้ใส่ความสร้างสรรค์ใหม่ๆ ลงไปในเนื้อเรื่อง ที่ไม่ใช่แค่การระเบิดพลังอย่างเดียว แต่ยังมีการผจญภัยและการค้นหาดราก้อนบอลเหมือนในช่วงแรก ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดเด่นที่หลายคนต้องการที่จะเห็นมันอีกครั้ง มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้กันเลยทีเดียว ความแตกต่างจากภาคก่อนๆ ดราก้อนบอลไดมะมีความแตกต่างจากภาคก่อนๆอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องโทนและแนวเรื่องของการเล่าเรื่อง เราเห็นว่ามีการเน้นความสนุกสนานแบบเบาสมอง ซึ่งต่างจากภาคซูเปอร์ ที่เน้นการต่อสู้ระดับจักรวาล <laughs> และจริงจังเป็นอย่างมาก ก็คือสู้เพื่อปกป้องจักรวาลและสู้กันข้ามจักรวาลกันเลยทีเดียว ในภาคนี้เราก็จะเหมือนจะกลับมาหวนคืนสู่สามัญหรือเปล่า ก็ไม่ อันนี้ก็ออกไปอวกาศเหมือนกัน ไปอีกโลกหนึ่งเหมือนกัน <laughs> หนึ่งในจุดที่ผมชอบคือการดีไซน์ตัวละครที่กลับมาในแบบเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ เช่นการแปลงร่างเป็นเด็กที่ทำให้เราเห็นด้านที่น่ารักและขี้เล่นของตัวละครอีกครั้ง รวมถึงการผสมผสานระหว่างบรรยากาศแบบแฟนตาซีกับคอมเมดี้ที่หลายคนหลงรักในช่วงต้นของซีรีส์เรื่องนี้ ก็คือภาคแรกของดราก้อนบอลเลย ตั้งแต่โกคูยังเป็นเด็กอยู่ นอกจากนี้ดราก้อนบอลไดมายังมีการนำเสนอศัตรูที่ไม่ใช่แค่เรื่องพลัง แต่ดูเหมือนจะมีปมและแผนการที่น่าสนใจมากขึ้น การต่อสู้ไม่ได้เน้นแค่พลังที่ถล่มทลายกันอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้กลยุทธ์และความคิดสร้างสรรค์ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆ หลายคนเรียกร้องกันมานาน คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะสามารถกลับมาเอาชนะใจแฟนๆ ได้อีกครั้งไหม คิดยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ในส่วนนี้เรามาดูรายละเอียดใหม่ที่ถูกเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับดราก้อนบอลไดมะ ตัวละครหลักในภาคนี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเด็ก ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของความท้าทายใหม่ในภาคนี้ ตัวละครหลักต้องเผชิญกับอุปสรรคในร่างเด็ก แต่กลับเป็นโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในมิติที่แตกต่างออกไปจากเดิม ตัวร้ายหลักในภาคนี้ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างละเอียดว่าจะเป็นใครกันแน่ ไอตัวจอมันก็ดูตองๆ หรือว่าตัวหนึ่งที่แอบมาอยู่กับพวกพระเอก หรือว่าเป็นพวกจอมารคูจอมารดูหรือเปล่าที่เป็นตัวร้าย อันนี้ต้องไปลุ้นกันต่อ หรือว่าจะเป็นตัวละครลึกลับที่เกี่ยวข้องกับดราก้อนบอลของโลกปีศาจ หรือว่าเราอาจจะได้เห็นตัวละครจากภาคเก่าๆที่กลับมามีบทบาทอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้ดราก้อนบอลไดมาน่าสนใจคือ การกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ที่มันยังคงมีความตื่นเต้นและอารมณ์ขัน เหมือนกับช่วงแรกๆของดราก้อนบอลที่แฟนๆรู้จักและหลงรัก เพื่อนๆคิดว่าแนวทางนี้จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับซีรีส์ได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันดูข้างล่างได้นะครับ ความหวังและอนาคตของซีรีส์ดราก้อนบอล ดราก้อนบอลไดมาจะสามารถทำให้แฟนๆรู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกที่เราได้ดูดราก้อนบอลได้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ สิ่งที่แฟนๆคาดหวังมีอยู่เยอะ ตั้งแต่การเล่าเรื่องที่สนุกและน่าติดตาม ไปจนถึงการพัฒนาตัวละครให้ดูมีมิติ และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้น หลายคนอยากเห็นการเชื่อมโยงของดราก้อนบอลไดมากับภาคก่อนๆ เช่นการอธิบายเกี่ยวกับพลังลับของดราก้อนบอล การปรากฏตัวของตัวละครที่เคยหายไป และความลับเกี่ยวกับมิติอื่นๆ ในจักรวาลดราก้อนบอล สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มให้จักรวาลดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และสร้างความประทับใจให้ทั้งกับแฟนคลับรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ สรุปนะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ดราก้อนบอลไดมะเป็นภาคที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาคุมบังเหียนของอาจารย์โทริยามะ ถึงแม้ว่าท่านอาจารย์เขาจะล่วงลับไปแล้ว ทั้งการเล่าเรื่องที่สดใหม่ และทฤษฎีต่างๆที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ ผมว่าภาคนี้จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอย่างแน่นอน ซึ่งตอนที่ผมพูดอยู่นี้ อนิเมะถึงตอนที่ สิบสอง แล้ว ก็มีเซอร์ไพรส์มาพอสมควร ผมผมก็ชอบมากเลยภาคนี้ <laughs> และหลายคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ เอาเป็นว่าไปดูกันเองดีกว่า แล้วเพื่อนๆคิดว่าภาคนี้จะกลับมาครองใจแฟนๆชาวดราก้อนบอลได้หรือเปล่า หรือใครมีประเด็นเพิ่มเติมที่อยากพูดคุยลองคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและ เจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ